ครับมาพบกับเอกสารพัดจุดๆแล้วครับ ก็เดี๋ยววันนี้นั่นเพื่อนนะเดี๋ยวเราจะมาทำการรื้อฟื้นแบตนะครับ แบตเก่าให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะเพื่อนนะ ก็แบตตัวนี้นะครับ ก็เมื่อหลายอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ที่ผมก็ได้ซ่อมวิทยุไปนะครับ แล้วก็ติดมากับวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม นะเพื่อนนะ ตัวนั้นผมก็ได้แปลงเป็น ในลักษณะของใส่แบตหนึ่งแปดหกห้าศูนย์เข้าไปนะ แล้วก็คอมคอมให้มันเป็นประมาณสัก จาก สามจุดเจ็ด อ่ะเป็นประมาณสักเจ็ดโวลต์นะประมาณเจ็ดโวลต์ได้นะครับ นะครับ ก็ตัวนี้ผมก็คาดว่าแบตตัวนี้น่าจะประมาณหกโวลต์นะครับ นะฮะ ก็จะมีร่องอยู่นะหนึ่ง สอง สาม สี่ร่องนะ เบื้องต้นนะเดี๋ยวผมจะมาวัดไฟนะครับ เพราะจริงๆเราก็ไม่รู้ว่าไฟไฟจริงๆเขาเท่าไหร่นะครับแต่ที่ผมแปลงใส่ วิทยุผมก็ต่อ ให้เป็น เจ็ดจุดสี่ โวลต์เนี่ยนะครับ ก็วิทยุก็ใช้ได้ครับเพราะวิทยุมันรับได้ถึงประมาณแปดโวลต์นะฮะตาม ไอ ซี ที่ผมซ่อมนะครับ แต่จริงๆก็น่าจะ ผมคิดว่าแบตมันน่าจะประมาณสัก สี่ห้า โวลต์นะตัวนี้นะครับ มาดูแรงดันไฟครับว่าตอนนี้เขามีไฟเท่าไหร่นะครับก่อนที่เราจะ มาทำสาวหรือว่ารื้อฟื้นเขานะครับให้กลับมาใช้งานได้นะครับ ขั้วบวกอยู่ฝั่งนี้นะมีบวกลบบอกไหม มีนะครับแต่ว่าก็ โดนติดอันนี้ไปนะครับ มีแบตอยู่ที่ หนึ่งจุด เก้าสาม โวลต์นั่นเพื่อนนะนี่ครับ ก็มี เอฟ ซี หรือว่าเพื่อนๆหลายท่านนะที่ ก่อนหน้านั้นผมก็เคยทำสาว แบตเตอรี่ไปนะแล้วก็มีเพื่อนๆเข้ามาถามนะว่า จะใช้น้ำกรดหรือน้ำกลั่นดีนะครับ จริงๆมันใช้ได้ทั้งสองอย่างนะเพื่อนครับแต่ว่าที่จะให้ผลเร็วและได้ผลเร็วก็คือ น้ำกรดนะเพื่อนนะน้ำกรดนะครับสำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่เข้า มาดูก็ แนะนำใช้น้ำกรดนะครับให้ผลเร็วกว่านะครับ อย่างเจ้าตัวนี้ผมก็จะใช้น้ำกรดทีนี้ ก็จะแนะนำเพื่อนอีกกรณีหนึ่งนะครับว่ากรณีที่เราไม่มีน้ำกรด สักขวดเลยนะครับไม่มีเลยเหมือนผมตอนนี้น้ำกรดผมก็หมดแล้วแล้วจะไปเอายังไงนะเดี๋ยวผมจะพาไปทำนะครับ เนี่ยแกะออกมาก็จะเป็นเป็นในลักษณะนี้นั้นเพื่อนนะ สิ่งที่เพื่อนๆต้องมีก็คือสลิงนะเพื่อนนะสลิงดูด น้ำกรดเพื่อที่จะมาเติมตรงนี้นะก็สลิงที่ อาจจะหมอให้มาของเด็กหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือว่าเราเจออะไรก็เก็บเก็บไว้ครับมันก็มีประโยชน์บางอย่างนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ พาเราเช็คก่อนนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นคือผมเช็ครายงานเพื่อนครับตั้งแต่คลิปแรกๆเลยนะครับแต่สำหรับเพื่อนที่เข้ามาใหม่นะอาจจะ ยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะแต่ผมก็จะ มา เช็คน้ำกรดก่อนครับว่ามันเหลือมากน้อยแค่ไหนนะเพื่อนนะนะครับ เดี๋ยวผมก็จะจิ้มลงตรงผ้าให้เพื่อนดูนะถ้าเกิดมันมีน้ำกรดนะเพื่อนนะ นี่ครับจะจิ้มเข้าไปจิ้มเบาๆนะครับเพราะว่าจะมีแผ่นอะไรอยู่ นี่ครับเพื่อนเห็นไหมครับว่าตรงน้ำมันไม่มี ไม่มีน้ำกรดเหลือเลยนะครับนี่ครับนี่ครับ การรื้อฟื้นแบตเตอรี่ไม่ใช่ว่าจะรื้อฟื้นได้ทุกก้อนนะเพื่อนนะ ไม่ได้รื้อฟื้นได้ทุกก้อนนะบางก้อนที่มันแบบว่า บวมปูดออกมาอะไรเงี้ยมันก็เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปรื้อฟื้นเลยครับอันนั้นก็ทิ้งไปได้เลย อย่างนี้เพื่อนเห็นไหมครับว่ามัน มันแบนเรียบนะครับไม่มีบวมหรือว่าอะไรเลยนะครับนะครับ ไม่มี รอยบวมอะไรเลยนะครับนะครับ ในลักษณะนี้อันนี้คือผมคว่ำให้เพื่อนๆดูเลยนะว่าไม่มีน้ำกรดนะครับทีนี้เราก็จะ เอาน้ำกรดมาใส่แล้วครับไป อันนี้ครับเพื่อนครับ <laughs> สำหรับการจะมาเอาน้ำกรดผมก็จะมายืมนะครับมาเอาน้ำกรดจากตัว แบตตัวนี้ที่ผมทำไว้กับโซลาร์เซลล์นั้นเพื่อนนะนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ก็จะรู้แล้วนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาจากร้านมือสองนะครับ ก็นานแล้วนะตัวนี้ก็โอเคนานมากนะครับก็ยังใช้อยู่ครับก็ถือว่าดีนะครับ ซื้อมาประมาณสี่ร้อยนะเพื่อนนะครับสี่ร้อยเลยนะครับเนี่ยนะขณะซื้อจากร้านของเก่านะครับ ก็ดูแล้วครับไม่มีบวมไม่มีอะไรนะครับก็ใช้งานได้นะครับ น่าจะเกือบ ปีแล้วครับเราก็ จะเอาน้ำกรด จากเขานะครับอาจจะ ช่องละนิดละหน่อยนะเพื่อนๆนะเนี่ยฮะเอามาช่องละนิดละหน่อยเพราะตัวนี้ไม่ได้ใช้น้ำเยอะหรอกครับมันนิดเดียวนะครับ เพื่อนก็เติมเข้าไปครับ เพื่อนอย่าเติมเยอะนะครับเพราะว่า เวลาเราเอาไปชาร์จนะครับมันจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจุดเดือดครับมันจะมีจุดเดือดของ ของแบตเตอรี่นะ เพื่อนเติมประมาณสัก กะเอานะครับอ่า ถ้าเกิดตรงนี้มันจะสุดนะเพื่อนก็เติมประมาณสัก ตรงนี้นั่นเพื่อนนะนี่ครับพอเวลาเราชาร์จไฟเข้าไปมันจะ แบตน้ำกรดมันจะขึ้นมาครับมันจะเป็นจุดเดือดขึ้นมานะครับ เราก็ ยืมเข้าไปทีละ นิดละหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราสั่งซื้อเสร็จแล้วเราค่อยมาเติม มาเติมใส่นั้นเพื่อนนะ เนี่ยก็ ช่องนี้เกิดแรงดันตันรูนะครับ นี่กันเพื่อนครับก็ เติมเติมเข้าไปก่อนนะครับ แล้วผมก็มากะระยะ ว่ามันแทะแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าพอเติม เข้าไปจาก แบตเตอรี่กี่โวลต์นะที่เราวัดก่อนที่เราจะเติมอ่ะ หนึ่งจุดกว่าใช่ไหม มันอาจจะเหมือนล้นนะครับเพื่อนครับเพราะว่ามันยังไม่ได้ซับลงนะครับมันจะเป็น ข้างในมันเป็น มันจะเป็นเหมือนกระดาษนะครับที่มันอัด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 กันไว้ครับที่ผมเติมเหมือนเติมมันเต็มเร็วอย่างนี้คือว่ามันยังไม่ไม่ซึมครับมันจะค่อยๆซึม ซึมซึมลงไปตามแผ่นนะครับ ก็จะค่อยๆเติมไปอย่างนี้ครับ บางท่าน ดูคลิปบาง บางคลิปเขาก็จะไม่บอกครับ พอเราเติมเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเหมือนเต็มพอพอเป็นเติมเหมือนเต็มเพื่อนๆก็คิดว่าเออมันคงจะพอแล้ว แต่จริงๆมันไม่พอกันมันมันก็แค่เปียกๆครับพอมันซึมเหมือนทิชชู่ครับ พอมันซึมลงไปมันก็ มันมันจะต้องเป็นน้ำขังเลยนะครับเพื่อนๆครับ จะบอกยังไงดีล่ะนะฮะ หวังว่าจะเข้าใจนะเพื่อนนะ เนี่ยก็ นี่อันนี้ตัวแรกนะมันน่าจะซึมแล้วขณะผมเติมลงไปเยอะนะเนี่ยก็เติมเข้าไปอีกนะครับ ก็ทำวนไปลักษณะนี้ครับเพื่อนครับถ้าเกิดมันเกิดฟองอากาศก็ดูดกลับก่อนครับเนี่ยมัน เป็นฟองอากาศที่ ตรง ปากทางที่เราฉีดลงไปนะครับเพื่อนครับ นะครับ อ่าเนี่ยมันเป็นฟองอากาศเฉยๆครับก็ดูดดูดกลับออกก็หมดครับไม่มีอะไร เนี่ยช่องนี้ช่องแรกซึมเข้าไปเยอะนะครับ เนี่ยทำแบบไม่ตัดต่อให้เพื่อนๆดูเลยนะว่า ทำเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะเพื่อนนะ เอาละครับเพื่อนครับตอนนี้ก็ คิดว่า ได้ระดับตามที่เราต้องการแล้วนั้นเพื่อนนะสำหรับเพื่อนที่ เติมเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นแบตมอเตอร์ไซค์หรือว่าจะเป็น แบตน้ำกรดน้ำกรดชนิดนี้นะเพื่อนนะอย่าเติมเต็มนะครับก็จะประมาณนี้นะเพื่อนก็ เอาเข็มครับเช็คเข้าไปนะครับแล้วก็มาดูที่มือเราเพื่อนเห็นไหมครับว่าจะมี มีน้ำกรดนะครับแล้วก็กะ กะดูประมาณเข็มทิ่มลงไปประมาณนี้นะครับ ทุกช่องนะครับเพื่อนครับ เราก็มาดูนะครับเห็นไหมครับว่าจะมีน้ำกรดประมาณนี้นะเพื่อนนะ ให้ได้ ระดับประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปวัดแรงดันไฟกันครับหลังจากที่เราเติมน้ำกรดยังไม่ได้ ชาร์จลงแบตนะครับ นี่ครับเพื่อนครับ ผมก็ มาถึงโต๊ะทำงานแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะวัดแรงดันไฟให้เพื่อนๆดูนะครับ ตั้งไปที่ ดี ซี ยี่สิบโวลต์นะเพื่อนนะ ก็ฝั่งนี้เป็นบวกนะครับเพื่อนนะฝั่งนี้เป็นลบนะครับ เติมน้ำกรดเข้าไปนะครับมีไฟเท่าไหร่เดิมแต่ก่อนมันมี หนึ่งจุด หนึ่งจุดเก้า นะครับเราดูว่าเป็นเท่าไหร่แล้วครับ เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็นสอง สองจุด สองจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ประมาณนี้นะเพื่อนนะ ก็เดี๋ยวไปชาร์จแบตกันครับเพื่อนครับทีนี้นะครับหลังจากที่เราเติมกรดเสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้ ผมจะใช้อะแดปเตอร์ห้าโวลต์นะครับในการชาร์จนะครับนะครับ ใช้อะแดปเตอร์ห้าโวลต์ ห้าโวลต์สองแอมป์นะครับเพื่อนครับ นะครับก็จะ มันไม่มีสายนะผมก็จะใช้ตัวหนีบนะเพื่อนนะ ตัวหนีบเป็นลักษณะอย่างนี้นะเพื่อนนะขั้วบวกก็หนีบขั้วบวกไปครับ ลักษณะนี้นะครับขั้วลบก็หนีบขั้วลบไปนะครับ แบบนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะมาหนีบนะครับบวกลบ นะครับใช้ได้ไหมอ่าได้อยู่นะครับขั้วเขาสั้นมากนะครับขั้วเขาเล็กมากนะครับ ไม่ได้ต้อง นะครับเพื่อนครับ ก็ ชาร์จไฟทิ้งไว้ครับ ก็ประมาณสัก สิบนาทีได้นะฮะหลังจากสิบนาทีแล้วเรามาวัดกันครับว่าไฟเขาจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพักไว้ก่อนครับ อันนี้กันเพื่อนครับก็ ผ่านไปประมาณสักน่าจะ แปด เก้าถึงสิบนาทีนะครับเพราะผมก็ ซ่อมงานอย่างอื่นอยู่นะครับ ก็มาดูกันครับว่า มันเป็นยังไงนะเพื่อนๆจะสังเกตว่าเจ้าตัวนี้นะครับเห็นไหมครับว่ามี เดี๋ยวผมจะซูมให้เพื่อนๆดูนะครับตัวนี้เห็นไหมครับว่ามันมันมีน้ำกรดพุ่งออกมานะครับแสดงว่า ต้องดูดน้ำกรดออกนะครับเพราะว่ามันมีจุดเดือดขึ้นนะครับตัวอื่นไม่มีนะครับตัวนี้มีตัวเดียวนะครับ เห็นไหมครับนะครับ ตอนนี้เริ่มร้อนอุ่นๆ นะครับ มาดูว่าแรงดันไฟเขาเท่าไหร่นะเพื่อนๆครับ จริงๆก็ต้องชาร์จทิ้งไว้ สักระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะใช้เครื่อง ใหญ่ที่ผม ทำขึ้นมานะครับชาร์จเต็มตัดนะครับเราปรับไว้ที่กี่โวลต์นะครับตัวนี้ใช้ห้าโวลต์ ในการชาร์จนะครับก็ ถ้าแบตมันประมาณสัก แรงดันมากกว่านี้ก็น่าจะได้ประมาณสักห้าโวลต์นะครับแต่ผมคิดว่าแบตลูกนี้ไม่ไม่ไม่เกินหกโวลต์นะครับ นะครับติด โอ้ชาร์จจนติดเลยนะครับ เอาละครับได้มา วัดแรงดันไฟกันครับว่าเท่าไหร่ อ่ะใช้มิเตอร์วัดนะครับไปที่ ปรับไปที่ ดี ซี ดี ซี ยี่สิบโวลต์นะครับวัดไฟดูนะเพื่อนดูที่มิเตอร์นะครับ อ่าเริ่มมีไฟมาแล้วเพื่อนครับที่ประมาณห้าโวลต์นะเพื่อนนะครับนี่ครับ ห้าโวลต์ห้าโวลต์ก็ เดี๋ยวลองกับอะไรดีล่ะเดี๋ยวลองกับหลอดไฟนะเพื่อนนะ หลอดไฟนะครับ บวกอยู่ด้านซ้ายมือผมนะครับ เพื่อนดูนะครับว่ามีไฟมาหรือยังนะครับโอ้โหนะครับ นี่ครับ นี่ครับก็ ใช้ได้ครับ เอามาดูอุปกรณ์ที่กินไฟมากกว่านั้นก็เดี๋ยวลองกับเนี่ย มอเตอร์พัดลมมือถือนะครับ เจ้าตัวนี้นั้นเพื่อนนะ เป็นมอเตอร์พัดลมมือถือนะครับ ด้านไหนบวกด้านไหนลบไม่รู้นะจี้ไปก่อนครับเพราะว่าน่าจะมอเตอร์น่าจะวนรอบโอ้โหนี่ครับไปดูครับนี่ดิ้นเลยครับ โหดิ้นไปไหนก็ไม่รู้ครับเนี่ย ดูนะเพื่อนครับ นะครับ นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับเพื่อนครับแรงใช้ได้เลยทีเดียวครับ นะครับ ดิ้นไปนู่นแล้วครับ เดี๋ยวผมจับไปหน่อยนึง จับไปหน่อยหนึ่งนะครับ นะครับ นะครับที่นานๆก็ได้ครับเราดูว่าไฟมันตกหรือเปล่านะครับ ที่เราชาร์จไว้นะครับ เพราะมอเตอร์มันกินไฟแหละครับเพื่อนครับ จี้ไม่แรงครับ นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับเพื่อนครับนะครับ ไฟไม่มีตกครับใช้ได้ตลอดเลยนะครับนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ อ่ะก็แรงสะใจพอสมควรครับเราก็ ปิดฝาให้นั่นเองครับเพื่อนครับ นะครับน้ำกรดตรงจุดนี้แล้วผมหา อะไรมาซับให้นะครับแล้วก็ ดูดออกไปนะครับเพื่อนครับนี่ครับ เป็นแค่ตัวเดียวนะครับที่ผมอาจจะกะ กะผิดไปหน่อยนะครับ อาจจะมีบ้างนะครับ พอเวลาเราชาร์จแล้วมันอย่างที่ผมบอกครับอย่าเติมให้มันเต็มมากนะครับ ก็จะล้นขึ้นมานะครับ นะครับปิดฝาแล้วก็ อาจจะชาร์จทิ้งไว้อีกสักพักนะครับเพื่อนครับเพราะว่านี่คือเป็นแค่ การเทสให้เพื่อนๆดูนะครับว่า มันใช้งานได้จริงนะเพื่อนครับ ในด้านไหนเป็นด้านไหน นี่ครับเพื่อนครับ ผมชาร์จเปิดเปิดฝาไว้เพราะว่ามันกลัวแรงดันมันขึ้นมานั่นเพื่อนนะผมก็จะ ชาร์จต่อนะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะชาร์จทิ้งไว้เลยครับ เพราะว่าแรงดันห้าโวลต์มัน ถ้าเกิด แบตตัวนี้มัน น่าจะประมาณ ห้าโวลต์เหมือนกันนะครับก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวเต็มตัดนะครับ ก็ใช้แรงดันห้าโวลต์ชาร์จไปเลยครับก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับ ก็ เพื่อนๆก็ลองลองลองทำตามนะครับนะครับสำหรับการรื้อฟื้นแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตน้ำกรด ขนาดเล็กจริงๆมันใช้กับ ได้ทุกทุกแบตเตอรี่นะครับไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ก็ที่เป็นระบบน้ำนะ จริงๆมันมองดูมันก็คือ เราจะมองดูเหมือนเป็นแบตแห้งนั้นไปนะจริงๆแบตแห้งมันก็จะมีน้ำกรดในลักษณะอย่างนี้นะถ้าเกิดเรามองดูนะเนี่ยผมชาร์จนะ บางคนไม่รู้ก็ก็คิดว่าคือแบตแห้งนั่นแหละครับเห็นไหมครับแบตแห้งก็คือแบตที่ ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นน้ำกรดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันครับเพื่อนๆครับ อาจจะมองดูเหมือนแบตแห้งนะครับเพียงแต่ว่า ข้างในมันก็มีน้ำกรดอยู่ดีนะครับคือเป็นแบตพร้อมใช้นะครับ แบตมอไซค์ถ้าเราไปซื้อเรียกว่าแบตแห้งพอมันหมดนะมันก็จะมีแถบใหญ่ๆนั้นเพื่อนนะผมเคยทำเพื่อนๆก็กลับเข้าไปดูได้ฮะแกะแกะออกมานะครับ แกะแกะออกมาก็จะมีช่องเติมน้ำกรดอยู่ดีครับเพื่อนครับ เราก็เติมน้ำกรดน้ำกลั่นเข้าไปแล้วแล้วก็ชาร์จกระตุ้นนะครับ ไม่ได้เสียหายอะไรนะเพื่อนลองทำก่อนที่จะ ทิ้งหรือว่าก่อนที่จะเอาไปขาย ของเก่าอะไรเงี้ยครับเรา เขาเรียกว่าอะไรนำกลับมารื้อฟื้นได้อย่างน้อย อย่างไม่ได้อาจจะเดือนสองเดือนสามเดือนคือ มันมันก็ยังดีอะช่วยลดต้นทุนไประยะหนึ่งนะเพื่อนครับแต่โดยส่วนมากที่ที่ผมทำก็ อย่างสกูตเตอร์ก็ได้ หกเดือนเดือนกว่านะที่ผมเก็บแบตเก่าเข้ามาใช้ก็ประมาณหกเดือนกว่าอย่างแบตเตอรี่ที่ผมไปดูด ไอ้น้ำกรดมานะก็โอ้นานแล้วนะหกหกเจ็ดเดือนแล้วครับถ้าเกิดย้อนกลับคลิปกลับไปก็จะรู้ครับว่าตอนที่ผมทำมัน โอ้น่าจะหกเจ็ดเดือนนะซื้อมาจากร้านของเก่านะครับเป็นของ Panasonic นะครับร้อยแอมป์นะครับ เอามาทำเป็นระบบโซลาร์เซลล์เราก็มาชาร์จแล้วเราก็เอาไปใช้งานนะครับเป็น เป็นระบบโซลาร์เซลล์เล็กๆครับคือแค่ไม่ได้ใช้อะไรมากมายอะเอาคิดแค่ว่า เปิดพัดลมไปเลยครับยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ต้องหยุดย่องหย่อนอะไรกันเลยครับมันก็คือใช้ได้สบายๆครับ พูดง่ายๆคือเวลาเราอยู่บ้านนะ เราไม่ไม่ไม่ได้ทำอะไรก็ต้องเปิดพัดลมแล้วใช่ไหมครับมันก็คือใช้ยาวๆไปเลยนะครับลงทุนสี่ร้อยบาทครับแผงโซลาร์เซลล์ที่ผมซื้อมา มือสองตอนนั้นก็ เท่าไหร่อะแผงใหญ่ๆก็ แปดสิบเก้าสิบ หรือว่าห้าสิบหกสิบผมก็จำไม่ได้ละเพื่อลองกลับเข้าไปดูนะครับแล้วในช่องผมมีอะไรเยอะแยะให้ ให้ติดตามนะครับกดติดตามกดถูกใจไว้นะนะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณมากครับผม